รถโรงเรียนมาแล้วครับ รถตู้โรงเรียน มีใครมาบ้างครับ เน่ อ่ะสวัสดีครับพี่อาร์ตี้ โอ้สวัสดีครับ โอ้ดีครับ โอ้มารยาทงาม หนาวเตี่ย ฮะ ดาดาว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกับอาร์ตี้เอาใส่ข้างล่างเลย
มาลูกมา
เออนั่นแหละพี่อาร์ตี้
อ่า เอามือหยิบหยิบจับใส่ชั้นลูกวางเรียงไว้ดีๆสวัสดีครับแม่กี้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับคุณครูยืนตรงเท้าชิด
เออ สวัสดีแล้ว เอาไป สวัสดีครับคุณครู
ครับ
พี่ดาดา
มามาเด็กๆมา
บ่แมนตึกนี่บ่แมนตึกนี่
ตึกพูดลูกตึกพูดลูกตึก
บ่แมนบ่แมนทางไหนนอทางไหนนอ
ไปอาจารย์มาไป
ทางไหนนอ
ไปลูกไป
ทางไหนนอหลงแล้วหลงแล้ว
เออมาบอยไปบอยบอยมายังพี่ลูก
เนี่ย
เบาเบาตัวไม่แรง
เพื่อนๆครับ เฮ้ย พูดล่ะ นี่ฮะ โอ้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 เอาคือมาใส่กางเกง กางเกงสีดำอยู่ใส่โตโต้ เนี่ย ปั้งเลย ไปให้ป้าแต่งตัวให้ไปไปเอาป้าให้เสื้อเข้าเสื้อเหลืองเข้าข้างในไป เนี่ย
ตัวนั้นเออขี้มูกไหลเลย
<laughs>
เดินออกไปแล้ว
ใช่
ขี้มูกเด็กย้อย
นี่ นี่คุยคุยกันคุยอะไรครับ นี่ครับ อ่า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  ติ้ง นู่นครับอีกกลุ่มหนึ่งครับ อ่า พี่อาร์ตี้ นี่ครับ มันยาวเกินหรือเปล่า
ยาวไปลูก
เนี่ย โอ้ใครมาใครมาไปดูซิใครมา
ประกอบเอง
ใครมาไปดู ไปแล้วครับ สวัสดีครับ